อีกหนึ่งรุ่นรถไฟฟ้าจาก Honda ที่จะมีแผนเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดนั้นมีภาพหลุด spy shot ของรถ SUV รุ่นหนึ่งกำลังวิ่งทดสอบบนท้องถนน ด้วยการติดสติ๊กเกอร์ลายพราง และคาดว่ามันจะเป็น Honda Prologue ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ สำหรับ Honda Prologue SUV รุ่นใหม่นี้ มันจะเป็นรถไฟฟ้าที่สร้างบนแพลตฟอร์ม GM Ultium ซึ่งแพลตฟอร์มนี้รับรองยานพาหนะที่หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่รถยนต์ขนาดเล็กจนไปถึงกระบะขนาดใหญ่ รวมถึงรถ crossover และ SUV นอกจากนี้ตัวรถยังสามารถรับรองแบตเตอรี่ที่หลากหลายขนาด ตั้งแต่ 50 กิโลวัตต์ฮาวจนไปถึง 200 กิโลวัตต์ฮาวซึ่งแบตเตอรี่รุ่นหลังๆ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และสามารถใช้งานได้อึดและทนทาน ด้วยระยะทางราวๆกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สำหรับ Honda Prologue นั้นจะเป็นรถ crossover ไฟฟ้าที่ยืนยันเตรียมจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 2025 ที่จะถึงนี้ สำหรับการออกแบบตัวรถนั้นจะพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบปิดพร้อมไฟหน้าเรียวยาว กันชนหน้าสีดำ หลังคาลาดเอียง เสริมด้วยซุ้มล้อตีโป่งสีดำ พร้อมกับล้ออลอยขนาดใหญ่ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นคาดว่าตัวรถจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอลและระบบอัปเกรด OTA และนี่ก็เป็นรถ SUV ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทาง Honda จะมีแผนเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาเร็วๆนี้ หากมีข่าวสารเพิ่มเติม เราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็ลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมเอเลเตอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ